ไปดูงานบวชหนึ่งแล้วกันเขาบอกว่าเจ้าภาพเนี่ยใจป้ำมาก
ครับ
โปรยเงินหลักแสนกันตั้งแต่บ้านไปจนถึงวัดเลยงานนี้ชาวบ้านมาร่วมงานกว่า100
โอ้โห
คนเลยทีเดียวเอาไปดูบรรยากาศกันสักหน่อยค่ะ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะคนเยอะยิ่งกว่างานคอนเสิร์ตอีกเป็นบรรยากาศการโปรยทานสุดคึกคักค่ะมีคุณสมโพธและคุณประภัยหินดีเขาจัดงานอุปสมบทให้กับลูกชายคนโปรดแล้วก็ควักกระเป๋าโปรยทานทั้งแบงค์20แบงค์50แบงค์100ปึกใหญ่ๆสไลด์โปรยทานให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานกันอย่างคึกคัก
ครับ
แล้วก็แจกกันตั้งแต่ออกจากบ้านไปจนถึงวัดบ้านทุ่งรวงทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรระยะทางเนี่ยกว่า2 กิโลเมตร
โอ้โห
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็มารอรับโปรยทานกันเป็นจำนวนหลายร้อยคนเขาบอกแบบนี้
ครับ
คือหันไปทางไหนเนี่ยเจอแต่แบงค์ปลิวว่อนตามเก็บแทบไม่ทันเลย
ลานวัดแทบแตก
ลานวัดแทบแตกล้มลุกคลุกคลานก็มีแต่ก็สร้างทั้งรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานนะ
ครับ
โดยตลอดเส้นทางที่เคลื่อนขบวนแห่ก็จะมีญาติๆของเจ้าภาพเนี่ยขึ้นไปเต้นรำตามจังหวะเพลงแล้วก็ถึงรถเนี่ยมันมีช่องด้านข้างตัวรถยื่นออกมาแบบนี้ก็ต้องขอแจมด้วยหน่อย
โอ้โห ครับ รถแห่นะฮะ
รถแห่
ครับ
บางครั้งก็นำเงินออกมาโปรยให้กับชาวบ้านที่รอรับอยู่ด้านล่าง
ครับ
พอรับเงินเสร็จชาวบ้านก็ออกไปเต้นนำขบวนต่อ
น้องเอ๋ยนี่น่าจะคนขายสลากนะ
<laughs> ขอมาเต้นด้วยขอมาเต้นด้วย
พี่เสื้อฟ้านี่นะโอ้
โยกนิดหน่อยนะเพราะว่าดนตรีมันเร้าใจเหลือเกินมาจากคณะหมอลำซิ่งชื่อดังทางภาคอีสานแล้วพอถึงบริเวณเข้าวัดเนี่ยก็จะนำนาคเข้าอุโบสถก็ยังมีการโปรยทานทั้งโดยนาคเองรวมไปถึงญาติญาติและครั้งสุดท้ายก็จะเป็นเงินเหรียญที่ตกแต่งด้วยผ้าและกระดาษอย่างสวยงามแต่ละคนเนี่ยเขาบอกว่าโปรยทานกันเป็นกระเป๋าตุงเลยทีเดียวรวมแล้วเขาบอกว่าเจ้าภาพควักแจกไปหลักแสนบาทเลยล่ะค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห ก็ต้องนะฮะเดินวนนะฮะนี่
ไหนไหนไหนดูซิ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวควักโชว์เนี่ยโอ้โห
โช ว์โอ้โห
ไม่ใช่น้อยๆนะ
มีแบงค์ร้อยด้วยนะฮะแบงค์ 20 แบงค์ร้อยแบงค์20นะฮะเกือบ 500 บาทนะฮะขอลุงยืมสัก200กันได้ไหม
ค่าขนมหลายวันเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห
ช่วงนี้ลุงช็อต
แม่หนูนี่มือไวจริงๆเก็บได้นะ
โอ้โหนี่ถือว่าโชคดีทีเดียวนะครับนี่อันนี้ก็แจกก่อนที่จะ
โอ้ดูเขาแจกกันอย่างนี้
เดินรอบโบสถ์ใช่ไหมพอเดินรอบโบสถ์3รอบปุ๊บรอบปุ๊บนะฮะ
ค่ะ อ่ะ
ก็มีการแจกเงินอีกนะฮะแจกทานงานนี้แจกอย่างเดียวนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
แจกอีก
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ